แล้วมันสตาร์ทยังไงวะ
สตาร์ท มึงต้องลงไปแล้วก็แบบ <laughs> มูฟเมนต์ดิจิตอลถ้ามันเคล้มขึ้นมาแม่มึงจ่าย โอ้โห มีลิฟต์ด้วยเออชะลอแบบนี้เป็นต้นก็ปลอดภัย ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในช่วง ระทึกขวัญนะฮะ มันไม่ได้ขับมานานแล้วมึงไม่ได้ขับมานานกี่ปีนะ
หลายปี
สวัสดีพี่เกต
มันสตาร์ทยังไงวะ
สตาร์ท มึงต้องลงไปแล้วก็แบบ <laughs> ไม่ทันแล้ว
เออกูนั่ง
น่าตายนะ เฮ้ยอันซ้าย
แค่มันไปช้าอีกหาย
อ๋ออ๋อเอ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 อจะรอดไหม
รอดไอ้เหี้ย
ไม่เชื่อ ที่กูให้มึงขับง่ายๆอย่างงี้เพราะนี่ไม่หนึ่งไม่ใช่รถกูนะ
กูรู้ไอ้สัตว์กูระวังให้
เออเออเออ
แต่ขากลับมึงบอกทางกูด้วยแล้วกันว่าขับยังไงแล้วกัน
เออ
ต้องเข้าใจคนไม่ขี่ต้องขับนะไอ้สัตว์เลย
เฮ้ยกูไม่ได้ขี่มาเป็นปีแล้วกูยังได้
จ้า
ไอ้เหี้ยคุณอย่ามาใช้เหตุผลแบบนี้มันไม่ถูกนะฮะ
อาจารย์กูไม่ถูก
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่ถูกทุกครั้งอ่ะ ไปทางไหน
ขวาตามทางเลยไปเรียนหนังสือเหรอ
เลี้ยวซ้ายมันจะ
เปิดไม่เปิดแล้ว
ออกสิ
ตรงไปนะครับน้องกิจน้อย
จ้า
เราจะอัดคลิปนี้เป็นหลักฐานถ้าเกิด ตำรวจมาเจอแบบ ทำไมเราถึงมาอยู่ตรงจุดสภาพอย่างแบบ อย่างที่เห็นเนี่ย
สภาพแบบวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตำรวจเขาจะมาเจอในสภาพไหนกูก็เป็นหลักฐานแบบนี้ไปเลย อย่างน้อยก็จะได้รู้ว่ากูไม่ได้ขับ <laughs> ขับต่อไป
ไอ้เหี้ยชิวๆไม่มีอะไร
เฮ้ยกูว่าคลิปตัวเนี้ยลงได้ ด้วยแต่ว่า ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 32 ฟาเรนไฮต์เซลเซียส
เท่าไหร่
<laughs> น้องกิตเขาก็ขับหลบแบบดิจิตอลนะไม่รู้ว่าจะหลบทำไมรถโช้คก็มี <laughs> แต่เขาก็ยังหลบต่อไป movement ดิจิตอลถ้ามันเครนล้มขึ้นมาปุ๊บแม่มึงจ่ายกูไม่เกี่ยว <laughs>
โอ้ ไปไหนต่อเพื่อน
ตรงต่อไป เราจะตรงไปแบบไม่ย่อท้อต่อสิ่งใด
ตรงใช่ไหม
ตรงต่อไป
อ่า
เดี๋ยวเตรียมเลี้ยวขวาข้างหน้าแล้วมึง
เลี้ยวขวาไหนวะ
เนี่ยขวาแยกหน้า เราจะไปธนาคารกันนะทุกคน
แยกนี้นะ
เนี่ยขวาข้างหน้า เนี่ยขวาเนี่ย
รู้แล้ว
ว้าวไม่ขวาไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้น
ไปทางไหน
เฮ้ยเนาะ
โทษครับไอ้สัตว์
ถ้าเกิดแบบกูพามึงจะแบบขี่มอเตอร์ไซค์เงี้ยกูต้องเก่งเรื่องแบบกฎจราจรให้มึงรู้หนักๆนั่นน่ะ
เออ
หนักๆเลยอ่ะ ไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมการที่เราจะชิดขวาเนี่ยเราต้องชิดเลนที่มันก่อนจะเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งก่อนเพื่อเป็นการทำให้รู้ไปรถข้างหลังจะชนเราได้นะฮะดำเนิน
คือต้องชิดขวาก่อนใช่ไหมถึงจะเลี้ยว
คือมึง ถ้าสมมุติแบบ มึงอยู่เลนอย่างเงี้ยแล้วมึงจะเลี้ยวขวามันต้องชิดตรงนี้ไว้ไม่งั้นไอ้ข้างตรงข้างตอนเวลามึงเลี้ยวขวามันจะมาชนตัวรถมึง
ชน
เออ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตมึงและกู ตรงออกไป ตามเส้นทางเลยเพื่อน จะล้อยางมันไม่ค่อยดียังไม่ก่อน มันไม่ใช่
ยาว
มันไม่ได้ใช้ดาร์กินอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ดาร์กินดิ
ลากินคือเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยกูงงไหมลากินมึงเนี่ย
<laughs> อย่างน้อยก็ได้คลิปยาว
จะบอกให้ว่าก่อนที่มีคนนั่งซ้อนไอ้เหี้ยกูจะล้มไอ้สัตว์เวลาคนจะ
ชะลอแบบนี้เป็นต้นเพื่อความปลอดภัย นะฮะ เมื่อกี้ก็มีคนที่มาเลนซ้ายก็ แจกเราได้เหมือนกันนะฮะ ซ้ายเลย ระวังหน่อยเพื่อนใจเย็น
กูก็มากูมองกันนะเมื่อกี้
นะ
กูมองกันทางซ้าย
เนี่ยกติกาอยู่ด้านซ้าย เอาแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ไปกดตังค์ก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่ เราจะรอดไหมเนี่ย ดู ไม่
รอด
<laughs> เสียมีซ้ายมีขวาตลอดอ่ะ ว้า ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในช่วง ระทึกขวัญนะฮะ <laughs> มันเพิ่งบอกว่ามันไม่มีใบขับขี่ และ มันไม่ได้ขับมานานแล้วมึงไม่ได้ขับมานานกี่ปีนะ
หลายปี
หลายปี กูจะเกาะถนนหรือกูจะเกาะที่แบบขอบสะพานเนี่ยบอกกูที เขาไม่ตอบนะครับด้วยความสมาธิของเขา เขายังพุ่งทะยุทะยานต่อไป แม้ว่ามันจะไม่มีปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้าก็ตามทีเถอะ <laughs>
ไม่บอกเลยแม่งเป็นสี่แยกไอ้ที่หาย
ไม่ใช่สี่แยกนี้แยกข้างหน้ามันจะมีด่านเอ้ยมันจะมีแบบป้อมตำรวจ
แสดงว่ากูเลี้ยวถูกแล้วใช่ไหม
อ่ะฮะ ตะดึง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 ไอ้เหี้ย แม่งน่ากลัวสัตว์ ตอนแรกก็แบบรายการนี้น่าจะไม่มีคำหยาบเยอะกูเจอช็อตนี้เข้าไปทีมันไม่หลูแล้วอะสติกูอะ แม่งเอ้ย
บ่อยมึงเชื่อใจกูนะมึงไหนกูขับเนี่ย
กูไม่รู้เหมือนกันตอนแรกกูแบบเห็นมิตรภาพเพื่อนเราอันยิ่งใหญ่ไงกูก็เลยให้มึงขับ <laughs> เชื่อใจในมิตรภาพแบบเพื่อนด้วย
เออไม่ต้องห่วงดูแลมึงเอง
กูไม่นึกว่ากูจะต้องมานั่งแบบขนลุกอยู่ข้างหลังอย่างนี้ โอ้โห มีดิฟด้วยไหมเฮ้ย
เสียงเราเหรอ
เออ มันเบรกตามหลังมา
เบรกหน้าอยู่ไหนวะ
เตรียมตัวเลี้ยวขวานะพลาดช็อตนี้ไม่ได้ เมื่อกี้ผมบอกให้แบบมันเลี้ยวเข้าซอยเพื่อจะได้กลับรถแม่งตรงยาวเลยมึงจะไปไหน ไอ้เหี้ย
อ่ะกลับรถละ
เดี๋ยวตัดคลิปไปตอนเสร็จเลยคิดว่าผมจะรอดไหมถ้ารอดขอไลค์เพิ่มด้วย
ไอ้ไม่ต้องเกรงอ่ะคือเพื่อนกูบอก ไม่ต้องเกรง
พระเจ้าช่วย
เกิดมาถนนใหญ่เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่ดีๆพากูมาถนนใหญ่
พาถนนใหญ่เฉยเลย
มั่วกูมั่วแล้วแม่งมีเรื่องไอ้เหี้ย ทุกคนอย่าทำตามนะครับพอดีช่องเรามี security service มา อย่าใส่หมวกกันน็อกออกอย่าไม่มีหมวกกันน็อกห้ามออกถนนนะครับ ช่องเรามี security อยู่ จริงๆครับ ไม่แนะนำให้ทำตาม ตรงไปด้านซ้ายก่อน
กลัว
ให้กูขับไหม
ไม่เป็นไร
จะรอดไปเนี่ยกู
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมพัฒนาต่อไปด้วยนะครับ
Again.